สวัสดีท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง chai วิน channel วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดู สถานีรถไฟฟ้าสีส้ม เราก็อยู่สถานี คลองบ้านม้านั่นเพื่อน เราก็มาดูความคืบหน้า ว่า ว่าไปถึงไหนนั่นเพื่อน ตอนนี้ก็ ก่อสร้างไปประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนั่นเพื่อน ตอนนี้เราก็อยู่แยกบ้านม้านั่นเพื่อน ฝั่งที่รถวิ่งไปนี้ก็ เดี๋ยววิ่งไปฝั่งมินบุรีนั่นเพื่อน ฝั่งนี้ก็จะเป็นบิ๊กซีนั่นเพื่อนอยู่ใกล้ๆเลย เลยไปอีกหน่อยก็เป็นอีซูซูนั่นเพื่อน ฝั่งนี้ก็ น่าจะทำเป็นเป็นอาคารที่จอดรถนั่นเพื่อน มีเสา มีตอหม้อล้อมเพื่อน ก็เสาะหามานะเพื่อน ทำประมาณสิบชั้นนะเพื่อนจอดรถก็ พันกว่าคันเพื่อน พันสองร้อยได้มั้งเพื่อน จะอยู่ตรงข้ามพาซิโอเพื่อน เราก็เยยเลยแยกบ้านม้ามาหน่อยหนึ่งนะเพื่อน ก็มาอยู่หน้า ศูนย์ฮอนด้านั่นเพื่อน เครื่องจักรกำลังทำงานอยู่เลยเพื่อน ฝั่งนี้ก็จะมุ่งหน้าไปมินบุรีนั่นเพื่อน ก็ พนักงานก็กำลัง ลำเลียง ไอ ตัวครอบใต้ดินนะเพื่อน อันใหญ่ๆนะเพื่อน ลำเลียงลำเลียงก็มาวางเป็นหลายจุดเลยนะเพื่อน เยอะเลย ก็การจราจรช่วงนี้นะครับเพื่อน ก็ไหลไหล พอสมควรนะเพื่อน ที่ถ่ายให้ดูนี่ก็ จะมุ่งหน้าไปฝั่งรามคำแหงนะเพื่อน ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นเกตก่อสร้างนะเพื่อนจะมีบันได เข้ามาอยู่ตรงกลางสะพานลอยเพื่อนก็มาถ่ายเพื่อนได้ดูกันนะเพื่อน เรามาดูเครื่องจักรอย่างว่าให้เพื่อนได้ดูกันนะเพื่อนก็จะเป็นรางสองฝั่งเลยเพื่อน เป็นตัว ยกของชิ้นใหญ่เพื่อน มาเจอสายไฟนะเพื่อน เต็มไปหมดเลย สายไฟสายสัญญาณ ต่อไปก็น่าจะเอาลงดินหมดนะเพื่อนเอาไปฝังดินเอ้ยไม่ใช่ <laughs> เอาลงท่อใต้ดินนะเพื่อน ต่อไปเนาะ นี่กำลังก่อสร้างอยู่นะเพื่อนอยู่หน้าพาซิโอเพื่อน เพื่อนตามมาดูแล้วกันเพื่อน เราก็อยู่ตรงช่วง ไอ้รถไฟฟ้าสีส้มนะเพื่อน เป็นทางยกระดับ ซึ่งมาจาก สถานีบ้านม้านั้นเพื่อน ก็จะลกยกระดับ ไปไปจบที่สถานีสัมมากร นี่ก็เป็นช่วงที่ยกระดับเพื่อนๆก็จะมีหลังคา ก็จะมีหลังคาไปเป็นช่วงหนึ่งนะเพื่อน ตรงช่วงยกระดับเพื่อนๆจะอยู่หน้าโรงเรียนพอดีเพื่อนโสมาพานุสรณ์ ตอนนี้เราก็มาถ่ายให้เพื่อนได้ดูนะเพื่อนตอนนี้อยู่บนสะพานนะเพื่อน ฝั่งนี้ก็จะเป็นรถวิ่งเข้าไปก็จะเป็นขาเข้านะเพื่อนไปแยกลำสาลีฝั่งฝั่งหนึ่ง เป็นต้นที่ยกระดับเลยเพื่อน นี่ก็จะเป็นช่วง หลังคานั่นเพื่อน ซึ่งเป็นช่วงที่ยกระดับ จากคลองบ้านม้าสถานีคลองบ้านม้ามาถึง สถานี สัมมากรเพื่อนๆจาก เอ็ม อาร์ ที รถใต้ดินนะเพื่อน ก็จะ ขึ้นมาเป็นยกระดับขึ้นมาเป็น ก็คือมาวิ่งข้างบนนะเพื่อน กลายเป็นรถไฟฟ้า บี ที เอส นะเพื่อน ช่วงนี้ก็ก่อสร้างเสร็จไปประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเพื่อน ผมเป็นด้านบน ด้านข้างก็มารีวิวให้เพื่อนได้ดูนะเพื่อน ฝั่งนี้ก็บอกไปแล้วเมื่อกี้โรงเรียนโสมาพานุสรณ์ช่วงนี้สงสัยจะปิดเพื่อนเป็นวันธรรมดาแหละ แต่เจอพิษโควิดเข้า มาเจอ มาเจอละอองเย็นเข้าเพื่อนๆ แก้ ฝุ่นนะเพื่อน มีนะบนสะพานเพื่อนๆคิดว่าไม่มี สะพานลอยบนสะพานลอยเพื่อน ตอนนี้เราก็อยู่ช่วง ประมาณซอยรามคำแหงหนึ่งร้อยสี่นั่นเพื่อน ก็มารีวิวให้เพื่อนได้ดูกัน เส้นทาง รถไฟฟ้าสีส้ม ก็จะไปต่อที่สายสีน้ำเงินนั้นเพื่อน ศูนย์วัฒนธรรม เอ็ม อาร์ ที นั้นเพื่อน จากศูนย์วัฒนธรรมก็มาพระรามเก้าเพื่อนๆ แล้วก็ตีโค้งมาเส้นรามคำแหง รามคำแหงมาสู่รามคำแหงหัวหมาก สถานีหัวหมากแล้วก็มาคลองบ้านม้าเพื่อนๆสถานีคลองบ้านม้า แล้วก็ จะขึ้นระดับมาเป็น ขึ้นมา ขึ้นระดับมาสัมมากรต่อเพื่อนๆแล้วก็จะไปประจบที่สุรวงศ์ นะเพื่อนๆ เส้นทางก็ประมาณ ยี่สิบสองกิโลเมตรนะเพื่อน จากศูนย์วัฒนธรรมไปถึง สายสีส้มอ่ะ ไปถึงสุรวงศ์เพื่อนๆสถานีสุรวงศ์ นี่ก็เป็นช่วงรอยต่อเพื่อนๆ ไปทางยกระดับเพื่อนๆ จาก เอ็ม อาร์ ที เข้ามาสู่ บี ที เอส เพื่อนๆ จากสถานี คลองบ้านม้าเพื่อนๆมา สถานีสัมมากรเพื่อนๆ มีย้อนสอนด้วยเพื่อน เราดูด้านบนแล้วก็มาดูด้านล่างด้วยเพื่อนต่อหม้อ ก็มาดูความคืบคืบหน้านะเพื่อน อีกฝั่งก็จะเป็นสัมมากรแล้วเพื่อน ฝั่งนี้ก็เป็นสัมมากรแล้วเพื่อน เลยทางยกระดับมาเดี๋ยวเราไปดูสถานีสัมมากรกันแล้วเพื่อนตามมาเพื่อน เราก็มาถึงสถานี บี ที เอส สัมมากรนะเพื่อน ซึ่งเรามาดูความคืบหน้า ก็จะมีป้ายบอกอยู่นะเพื่อน ตัวเบอร์เริ่มเลย สถานีสัมมากรตาว้าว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  <laughs> เล่นเองก็ได้เพื่อนบอก เราก็มาดูการจราจรนะเพื่อน ก็จะมีรถขวางอยู่ตอนนี้ก็เลยฝั่งขาออกนะเพื่อน รถก็ค่อนข้างจะติดนะช่วงนี้ เป็นประมาณ ช่วง บ่ายกว่านะเพื่อนตอนนี้แดด กำลังดีเลย เครื่องจักรพักตอนนี้เพื่อนๆ เลยจากสถานีไปประมาณสองร้อยเมตรได้เพื่อนๆก็ จะถึง อาคารสัมมากรก็อยู่ใกล้ๆกันเลยเพื่อนประมาณสองร้อยเมตรได้เพื่อนๆ ก็ขยายเพื่อนดูหน่อยนะเพื่อน เรามาให้เพื่อนๆดูกันนะเพื่อนความคืบหน้าของรถไฟฟ้าสายสีส้ม เรามาดูด้านขวามือนั่นเพื่อน ความคืบหน้าของสถานี บี ที เอส สัมมากรนั่นเพื่อน ฝั่งที่รถวิ่งอยู่นั่นเพื่อนก็จะไปฝั่งขาเข้า แยกลำสาเรียนเพื่อน ขณะนี้เราก็อยู่ รามคำแหงซอย เรามาดูกันต่อนั่นเพื่อน ปกติ บี ที เอส ทั่วไปก็จะมีสามชั้นนั่นเพื่อน แต่สถานี สัมมากรจะมีสองชั้นนะเพื่อน เพราะว่ามันยกระดับมาจาก สถานี คลองบ้านม้านั่นเพื่อน จะมี ชั้นหนึ่งกับชั้นสองชั้นหนึ่งก็จะเป็นพื้นล่างอ่ะเพื่อนชั้นสองก็จะเป็น รถวิ่ง ส่วนออฟฟิศ เก็บ ค่าค่าเดินทางอ่ะเพื่อนก็จะมาอีกฝั่งนึงนะเพื่อนเนี่ยพามาให้เพื่อนได้ดู กำลังก่อสร้างเลยเพื่อน เพื่อนๆอยากรู้ไหมว่า มันยกระดับยังไงก็ รถใต้ดิน ก็จะขึ้นมา ก็จะเป็น B บี ที เอส ขึ้นระดับสูงกันเพื่อนก็เลยระดับมันไม่ได้เขาก็เลยทำเป็น สองชั้นเองเพื่อนๆความสูงมันไม่ได้เพื่อน ช่วงนี้ก็เป็นช่วง สุดจากสถานีสัมมากรนั้นเพื่อน
ไปต่อเราจะบุกอัดข้าศึกด้วยทุกสิ่งที่เรามีทะลวงมันให้ทะลุอย่างไม่หยุดยั้ง
ตอนนี้อยู่เขตสะพานสูงนั้นเพื่อน เลยมาอีกข้างนึงจะเป็นกรีนเนอรี่วิวเพื่อนๆหมู่บ้านจัดสรร
เอาละพักพวกไปต่อ
เราก็มาถ่ายช่วงประมาณบ่ายสองได้นะเพื่อนเนี่ยแดดจ้ามากเลยอ่ะ ก็มาถ่ายให้เพื่อนได้ชมกันความคืบหน้าของ บี ที เอส สายสีส้มเพื่อนๆ บรรยากาศด้านล่าง สถานีสัมมากรนั้นเพื่อน นี่เก็บบรรยากาศ ต่อหม้อเพื่อนตรงพื้นนะเพื่อนให้เพื่อนๆได้ดูกันนะเพื่อน เราก็มาติดตามความคืบหน้า ของรถไฟฟ้าสายสีส้มให้เพื่อนๆได้ดูกันนะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นโกดังนะเพื่อน นี่ ประชุมกันนะเพื่อนที่พักของคนงานเพื่อน ให้เพื่อนได้ดู สภาพเสา สภาพคานด้านบนเพื่อน อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะเพื่อน ก็เป็นกำลังใจในการทิปทำคลิปต่อไปด้วยด้วยนะเพื่อนๆบ๊ายบาย